STOU Read It Now รายการแนะนำหนังสือใหม่ดีๆ จากห้องสมุดมสธ ที่จะมาชวนคุณเปิดโลกแห่งการอ่านไปด้วยกันกับเรา
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ STOU Read It Now สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอแนะนำปรัชญาชีวิตจากไลฟ์โค้ชขนฟู บทเรียนความสุขฉบับแมวเหมียว ด้วยหนังสือที่มีชื่อว่า เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ช โดยสเตฟาน กานิเย่ เป็นหนังสือที่ใช้พฤติกรรมของแมวมาเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและผ่อนคลาย โดยผู้เขียนได้สังเกตแมวของเขามากว่า สิบห้า ปีนะคะ แล้วจึงนำหลักการจากพฤติกรรมของแมวมาปรับใช้ บางทีความลับที่แมวอยากจะบอกอาจจะเป็นการปล่อยวาง แล้วคำนึงถึงความสุขกายสบายใจบ้าง หนังสือเล่มนี้จะมาถอดรหัสเรียนรู้จากแมว ทั้งในเรื่องชีวิตส่วนตัวและการทำงาน หากใครที่กำลังเจอปัญหาหนักๆ หรือกำลังหัวหมุนอยู่กับงานและหน้าจอคอมพิวเตอร์ ลองมาจินตนาการในมุมมองชีวิตแบบใหม่ ด้วยการใช้ชีวิตอย่างแมวกันเถอะค่ะ การใช้ชีวิตอย่างแมว ดูจะมีความสุขอยู่เสมอนะคะ ราวกับว่าไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใดๆในโลก จนบางครั้งอาจรู้สึกอิจฉาในการใช้ชีวิตแบบแมว ที่แวบเข้ามาในใจนั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความคิดลอยๆนะคะ แต่มันคือสัญญาณที่ชวนให้ฉุกคิด และปรับกรอบแนวคิด นั่นก็คือการเอาหลักการของการใช้ชีวิตของแมวมาปรับใช้กับชีวิตของมนุษย์นะคะ ไม่ใช่การลอกเลียนแบบพฤติกรรม เพราะเราอาจจะหนีความขัดแย้งทุกเรื่องไม่ได้ เราอาจจะนอนวันละ สิบหก ชั่วโมงไม่ได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะพักเมื่อรู้สึกเหนื่อยจริงๆ แทนที่จะฝืนจนหมดไฟนะคะ เนื้อหาหลักของหนังสือ มุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้จากแมว ในการจัดการความเครียด การปล่อยวาง และการไม่ใส่ใจคำตัดสินของผู้อื่น นอกจากนี้ยังให้ข้อคิดดีๆอีกหลายข้อนะคะ เช่น การยอมรับในตัวเอง การหยุดแสวงหาการยอมรับจากภายนอก การสงวนพลังงานชีวิตด้วยการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น การจัดการกับปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ ด้วยการกลับมาสู่ความต้องการทางกายภาพ เช่น หิวก็กิน เหนื่อยก็พัก นอนหลับตื่นมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เพื่อให้สมองได้รีเซ็ต พร้อมรับมือกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การอ่านหนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนมุมมองในชีวิต ทั้งยังได้แนวคิดใหม่ๆ มีทัศนคติที่ถูกต้อง จะช่วยให้สามารถจัดการชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ หากใครกำลังมองหาความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะ แล้วจะพบว่าแนวคิดง่ายๆที่มาจากชีวิตของแมว ที่จะอาจจะช่วยให้คุณมีความสุขในชีวิตมากขึ้นค่ะ หากผู้ฟังสนใจอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ สามารถติดต่อขอใช้บริการได้ที่ห้องสมุดมสธ หรือศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์มสธทั้งสิบแห่งนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป และก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรายการ STOU Read It Now ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ